ดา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 อันนี้ทำไร
มาฝึกครับ
มาฝึกค่ะมา
มาฝึก
ฝึก
ลองฝึกค่ะ
ครับ
ฝึกอะไร
ลาตอนครับ
ฝึกตำรวจครับ
อ๋อผม ผมผมผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่น
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
ชื่อไม้ค่ะชื่อไม้
อ๋อฮะชื่ออะไรนะไหนพูดไปดิโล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 เออเอออ่ะไม่ผ่านไม่ผ่านกลับบ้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 าน
ชื่อชื่อไม้ชื่อไม้ค่ะชื่อไม้ชื่อไม้
ชื่อชื่ออเล็กครับ
อะไรนะอะไรนะ
อเล็กครับอเล็กครับ
โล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 
ครับครับ
อ่าผ่านผ่าน อันนี้ชื่ออะไร
สวัสดีครับ ชื่อเจสเปอร์ครับ ชื่อเจสเปอร์
อะไรนะอะไรนะโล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 
เจสเปอร์ครับ เจสเปอร์ เจสเปอร์ เจสเปอร์ครับ
อะไรพูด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 โลโล
เจสเปอร์ครับ
โลโลโอเค ผ่านผ่าน เอาละคุณครับเดี๋ยว ซ้ายหัน
ไม่ได้ดับหอ คุณฮอป
ขวาหัน
หอคุณฮอปดังอ่ะ
ทุกคนเห็นเอ่อสนามบิน เอฟ เอฟ ไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
ให้ทุกคนวิ่งไปที่นั่น ไปเลย
ทราบครับ
ทราบครับ
สวัสดีครับประชาชนนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลุดบท
พี่ฟอ
อ่ามีใครนับถือศาสนาอื่นไหมนอกจากพุทธเนี่ย ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับ
อ่าเข้าไปข้างใน โอเคกดตาไหว้ กดตาไหว้โนม อันนี้นะอันนี้อ่ะเอ่อ เอช เอ็ม เนี่ย หนึ่งตัวเกมหนึ่งจุดศูนย์ใช่ไหม กดแล้วยัง
ถ้าไหว้ผมหายครับครูฝึก
โอเค ต่อไปพูดตามผม
ครับ
พูดตามผม
นะโม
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 รอบหน้าไม่เอาแล้ว
รอบหน้า
รอบหน้าไม่เอาแล้ว
รอบหน้าไม่เอาแล้ว
ครูฝึกโหดเกินไป
ครูฝึกโหด
โห
ครูฝึก
เกินไป
อยากกลับบ้านไม่เอาแล้ว
อยากกลับไม่เอาแล้ว
อยากกลับบ้านไม่เอาแล้ว
อยากกลับบ้านไม่เอาแล้ว
จ่าขย้อยโปรดลาออกให้ไวๆ
จะขย้อยหมดแล้วให้ไวๆ
ผมจะมีความสุข
ผมมีความสุข
ผมจะ
ความ
เอา
มีความสุข
เอาพร้อมกันสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เอาทุกคนเข้าแถว
สาธุ
เข้าแถวผมไม่ได้พาดพิงนะครับผมจากขย้อยจากขย้อย เข้าแถว
ครับ
ทุกคนวิ่งกลับฐาน ไปไปได้เลย
ทราบครับ
อันนี้จะเป็น เอ่อ อ่า ในในการฝึกของวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ทุกคนแยกย้าย ต่อไปก็จะเป็น
ขอบคุณครับ
ต่อต่อไปก็จะเป็นวันที่สองนะฮะ ใช่ไม่ใช่วันที่สิบ โอเค อ๋อสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเวลาการฝึกของวันที่สอง เดี๋ยวผมจะมอบหมายภารกิจให้พวกคุณไป อ่านวิดีโอบอกข้อมูลจราจรสิบสองข้อให้กับผู้อื่น เป็นงานกลุ่มกับงานเดี่ยว
ทราบครับ
เดี๋ยวผมจะท่องกฎจราจรให้ฟัง กฎจราจรทั้งหมดมีห้าข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ขับรถโดยประมาท ปรับเพิ่มเงิน ห้าพัน จากที่คุณมี เป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นและเพิ่มแบบขี่เป็นสองใบ ข้อที่สอง แหกด่านโดยทำให้ตำรวจรักมิได้ชอบบวกค่าปรับเป็น สิบเค ข้อที่สาม ขับรถขับรถชนจากขย้อยรับไปเลย หนึ่งหมื่น และรับใบขับขี่เพิ่มห้าใบ ข้อที่สี่หากพบเห็นคนขับรถแข่งสายสี่ให้รีบเบิ้ลเครื่องไปแจมโดยเร็วจะปรับเงินเป็น หนึ่งหมื่น เพิ่มแบบขี่เป็นสิบใบ ข้อที่ห้าหากพบเห็นพื้นที่สีแดงในแมปให้รีบไปเดินเล่นหรือวิ่งเล่นโดยเร็วที่สุด จะได้ความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ รับใบขับขี่ไปห้าสิบใบ ทุกคนรับทราบ
ทราบ
ทราบ
ทราบครับ
ค่ะ